สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านยูคอจะมานำเสนอสินค้า เป็นเครื่องไล่หมาอัลตร้าโซนิกแบบคลื่นแรงพิเศษนะครับ ตัวนี้ที่ร้านยูคอจำหน่าย 400 บาทนะครับ เรามาดูข้างในแพ็กเกจจะมีอะไรบ้าง นี่นะครับ มีคู่มือการใช้งานเป็นกระดาษ 1 ใบ มีแบตเตอรี่นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ อย่างแรกเราต้องใส่ถ่านก่อนนะครับ เรามาดูการใช้งานของแต่ละปุ่มกันนะครับ สำหรับปุ่มแรกนะครับ เป็นปุ่มไลท์ก็คือ เปิดไฟฉายไว้เฉยๆอย่างนี้นะครับ จะมีแสงไฟ แล้วก็กดเราจะกด on ไม่ได้ กดไล่ไม่ได้ เลื่อนลงมาล่างสุดเป็นปุ่ม Chaser นะครับ อันนี้คือปุ่มสำหรับไล่หมา สังเกตว่ากดแล้วจะมีแสงไฟกระพริบ อย่างนี้นะครับ หรือแบบถ้าเลื่อนขึ้นมาอีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม train ปุ๊บเขาก็เป็นแบบไล่หมาเหมือนกัน แล้วก็จะมีไฟเป็นแบบไฟค้างนะครับ ต่างจากปุ่ม Chaser เมื่อกี้ลองกด on ดู อย่างนี้นะครับ ไล่หมาได้ทั้ง2แบบนะครับ ทั้ง train ทั้ง Chaser นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการไล่หมาครับ